เราจะมาทำนักเก็ตไก่เฟรนช์ฟรายสองกิโลจุ่มชีสยืดสีรุ้งกันค่ะ อันนี้คือจะผสมสีส้มนะทุกคน ต้องใช้สีแดงกับสีเหลือง อันนี้สีเหลือง
ใช่หรือเปล่า
จึงไม่แน่ใจเลย
<laughs>
ในหัวเขาคือชีสสีแบบว่าไอ้นี่นะเว้ย
สีอะไร
พาสเทลพาสเทลอะไรอย่างงี้ ทุกคนดูดิ เหมือนพริกเลกเก้เลยอะ
<laughs>
ดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำนักเก็ตไก่เฟรนช์ฟรายสองกิโลจุ่มชีสยืดสีรุ้งกันค่ะ
โอ
นี่
้
ขอโชว์นักเก็ตก่อนเลย มันเยอะมากๆเลยนะเว้ย
โอ
โอ้้ อันนี้คือเฟรนช์ฟรายหนึ่งกิโล แล้วก็นักเก็ตอีกหนึ่งกิโลนะคะทุกคน เราสองคนต้องอ้วนกันแน่ๆเลยทุกคน
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ว่าแล้วก็ชิม อืม ดูดูทุกคน อืม บอกเลยว่า น่ากินมากๆ แล้วก็ชีสยืดสีรุ้งของเรา อันนี้คือเขาว่าแอบทำไว้ก่อนแล้วทุกคน เพราะว่าจะดูว่ามันจะทำได้ไหม แล้วก็ชีสที่เขาใช้มันจะเป็นแบบมอสซาเรลล่าชีสเนาะ เป็นยี่ห้อนี้ California Secret Farm มันคือยี่ห้อนี้เหรอ
ยี่ห้อแมคโคร
ไปค่ะทุกคน เรามาผสมสีกันดีกว่า นี่ทุกคน อันนี้คือสีผสมอาหารนะคะ ของเราจะมีสีฟ้าเป็นแบบแม่สีเนาะ แล้วก็สีเหลืองไข่ สีแดง ก่อนจะผสมสีส้มเขาขอเอาสีแดงออกก่อนจะได้ใช้ถ้วยเดียวกัน เอาวางเป็นแนวเดียวกันไหม เป็นแบบแถวแถว เอาแถวไหน
แถวไหนก็ได้
แถวบ้าน
จังเริ่มใส่สีฟ้าลงไปแล้วมันเป็นฟ้าใช่ไหม
เขาว่ามันก็ได้อยู่นะ อันนี้คือจะผสมสีส้มนะทุกคน ต้องใช้สีแดงกับสีเหลือง ไข่เลือดออก อันนี้สีเหลือง
ใช่หรือเปล่า <laughs>
สีเหลืองไข่นี่ไง
โดนแกงแล้วโดนแกงแล้วโดนแกงแล้ว
นี่ทุกคน สีแดงกับสีเหลือง พี่ตังว่ามันจะเป็นสีส้มไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
มันแดง
เฮ้ยมันไม่ส้มเลยอ่ะ
นะคะเติมสีเหลืองให้
เขาต้องทำสีไอ้นี่เนี่ยสีเขียวเปล่า
ใช่ทำสีเขียว สีเขียวก็คือต้องใช้สีเหลืองกับสีน้ำเงินผสมกัน
นี่มันเขียวให้เขาปะเนี่ย
เขียว เขียวอ้วนรีบผสมเลย อุ้ย อันนี้ส้ม
เออว่ะ
สีเหลืองไข่กลายเป็นสีส้ม เหมือนไข่ต้มขยำเลยทุกคน เอาละครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเขียวนี้เขียว
โอ๊ยไข่มันใส่เยอะขนาดนั้นน่ะ
ไม่เขาใส่เยอะขนาดนี้ทำไงดีแต่มันก็เป็นเขียวนะ
ทุกคนมันโจกเลยนะเนี่ย แล้วอะไรอย่างงี้ลิ้นเขาไม่แบบแบเขียวไปเลยเหรอนี่
เขียวเลยเขียวเป็นผักเลยน้องซัน
มันไม่สีลุ้งเหมือนพาเทลเหรอ ผักชีบอนี่
<laughs> ไม่แน่หรอกพอเวลามันโดนสีมันอาจจะแบบไอ้นี่ไงน้องซันแบบพอชีสละลายใช่ไหมเข้าใจตัวเองอยู่
พี่ตังมันคือกุ้ยช่ายนะเนี่ย พี่ตังต้องใส่สีฟ้าน้อยน้อยแล้วก็ใส่สีเหลืองมันจะกลายเป็นสีเขียวที่โอเคกว่านี้ ในหัวเขาคือชีสสีแบบว่าไอ้นี่นะเว้ย
สีอะไร
แบบพาสเทลพาสเทลอะไรอย่างงี้ ทุกคนดูดิ เหมือนพริกเรเก้เลยอะ
<laughs>
<laughs> เออ นึกว่าอยู่เม็กซิโก
นี่ไง
นี่ถ้าไม่มีสีฟ้าคือมันคือพริกเลยนะเว้ย ดูดิ
ทะดะทะดะ เฮ้ยมันกำลังเดือดน้องทัน
เปิดเบาๆนะห้ามเปิดแรง
เหรอ
อืม
เอาเบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวมันจะไหม้พี่ตังสีเขียวอันนี้มันคือมันทะลักไปหาสีเหลืองเขาอ่ะ
ก็แกใส่เยอะไง
ก็สีเขียวแกมันทุเรศอ่ะ <laughs> เฮ้ย นักเก็ตผักชี
หืมนักเก็ตแมคโครก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อร่อย อร่อย
เตรียมตัวออกเดินทางได
ฉันพร้อม้จะไปแล้วนะเพื่อน
อู้ยเห็นแต่สีแดงอย่างเดียวเลย
เขาว่ามันก็ได้อยู่นะ นี่มันเป็นสีรุ้งอย่างนี้อ้วน ของอ้วนคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไง
อืม
อืม
เฮ้ยชีสยังร้อนโอ้ยอืม
นักเก็ตกินกับชีสอร่อยจัง
อืมดูดิ
นี่สีรุ้ง อืม อืม ได้อยู่นะ ลองกินเฟรนช์ฟรายดีกว่า เป็นเฟรนช์ฟราย dip ชีส โอ้ยสีเขียวน่าเกลียดมากเลยอะ
สีแดงก่อนเลย ดูดูดิถ้าเป็นสีแดงนะทุกคน
มันกลายเป็นแบบเขียวของพี่ตังอะ แต่ว่ารสชาติอร่อย
อืม
แต่แค่สีสันไม่ได้แค่นั้นเอง
อืมเชื่อดื้อเชื่อดื้อ <laughs> ดูสีเขียวดิ
เหมือนกุ้ยช่ายเลยอะ อืม อันนี้แดงจัง เฮ้ยร้อนนะเนี่ย <laughs> ใครกินผัก
อืม
อืม อืม นี่คือเขากำลังพยายามให้มันทำเป็นสีนี้อยู่นะเนี่ย แต่มันเหมือนกับว่าสีเขียวเราเยอะไปอ่ะ อืม มันเลยกลายเป็นสีดำเลย
ดูดิเหมือนกินสาหร่ายอ่ะทุกคน
ผำ
เออ
ใครกินไข่ผำ
อืม
แต่พอดิฟเป็นสีแดงแล้วน่ากลัวมากเลยอะ
เออ
น่ากลัวมาก
มันแดงมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็คือเขียวมากเหมือนกัน
โอ้โห ถือว่าเรามาลองให้ดูแล้วทุกคน
ถามว่ากินหมดไหม ไม่หมดแน่นอนทุกคน แต่ว่าทำไว้งั้นแหละ แต่เดี๋ยวยังไงเขาก็จะเอากลับไปอุ่นอยู่ดี ยังไงวันนี้ก็ต้องหมด
อ้วนแน่แน่ อืม
อืม อ๋อ
อืม
น่ากินเลยอะ
เพราะว่าเอาเป็นชีสสีธรรมดาก็ดีกว่าแล้วไม่เอาสีรุ้งหรอก
ถ้าชีสธรรมดาน่าจะน่ากินนะว่าไหม
อืม
มันทำให้เรารู้สึกไม่อยากกินว่ะ <laughs> นี่กำลังกินอะไรอยู่วะเนี่ย ช่วยด้วย เมนูสีรุ้งจะไม่เกิดขึ้นในช่องเราอีกต่อไปถือว่าทำให้ดูไง ว่าทำแบบกินแบบปกติอะดีอยู่แล้ว
อืมเราไปหาซื้อสีมาทุกคนแพง
<laughs> เขาไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นแบบนี้ มันมีแต่สีเขียวอะหม้อนี้อะเงี้ โอ้โห อียังวะนี่พอพอตัดจบ
อยากกินน้ำจิ้มมะเขือเทศจังเดี๋ยวไปเอามากัน
อยากกินซอสมะเขือเทศ
เดี๋ยวเอามากัน
ทุกคนคือไม่ต้องแบบว่ามาหาเรื่องเขานะแบบเฮ้ยทำอะไรกินไม่หมดอะไรอย่างงี้ช่องนี้ไม่เคยกินหมดนะทุกคน
เออ
ใครตดจิ้มมะเขือเทศ
ตัวช่วย
โอ้ยกราฟิกเหรอ
มันระบายความร้อนออกนะ
อืม
อืม
มะเขือเทศนัมเบอร์วันล่ะ
ยิบมะเขือเทศดีสุด
<laughs> อย่าหาทำทุกคน
บอกใครทุกคนคงไม่ทำหรอก
อย่าหาทำนะซันนี่ เราจบกันแค่นี้นะลาก่อน
ว้า ไม่เขียวอีเลย
บอกเลยนะว่าคลิปเนี้ยสามารถดักคนที่ <laughs> ใครมาดูแบบว่าอุ้ยน่ากินจังเลยแล้วมาพิมพ์แบบว่าน่ากินหิวมากพี่ซันเนี่ยเขาจะ
แสดงว่าไม่ได้ดู
แสดงว่าไม่ได้ดูแน่นอน <laughs> เพราะถ้าดูจริงๆอ่ะมันจะไม่น่ากินเว้ยทุกคนถ้าใครดูตรงนี้นะบอกเลยว่าลองเลื่อนไปดูดิว่าใครพิมพ์บ้างว่าน่ากินมาก มันน่ากินตรงไหนครับเนี่ย
เล่นแล้วเนี่ย
ไม่ไงคือเขาไม่อยากให้ทุกคนได้เห็นนะมันอุบาทอุบาท
ปิดไว้ปิดไว้
โอ้ยดีว่ะไม่ติดกระทะด้วย
ทำไข่ม้วนดีเยอะเลยน้องสัน
ก็ว่างั้นแหละ ไปค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป นักเก็ต เฟรนช์ฟรายส์สองกิโลจุ่มกุ้ยช่าย <laughs> ถ้าใครดูถึงตรงนี้พิมพ์เลยว่ากุ้ยช่ายน่ากินมาก ไปค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะหรือว่าตลกกับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย มันมันแย่มากเลยอ่ะเขาขอโทษทุกคนมันไม่ได้น่ากินเลยอ่ะ ไป
ป่ะ